รายการฟุตบอลไทยวาไรตี้สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้างเพื่อเพื่อนเต็มที่เสมอ
บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
ยันม่า
โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบหก
โตโยต้าไทยลีกสร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาติ
สวัสดีครับฟุตบอลไทยวาไรตี้วันนี้บรรยากาศแปลกๆนิดนึงนะครับเราอยู่ที่สนามกีฬากองทัพบกนะครับซึ่งวันนี้มีพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ สองพันสิบหก นะครับซึ่งนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ นักเตะรุ่นเยาว์รุ่น สิบสาม ปีรอคอยนะครับซึ่งจัดการแข่งขันมาเป็นปีที่สี่แล้วนะครับซึ่งเกมการแข่งขันจบลงด้วยการคว้าแชมป์ของชลบุรี เอฟ ซี นะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีผู้บริหารของช้างสตาฟโค้ชของเอเวอร์ตันซึ่งทีมชนะเลิศเนี่ยจะได้เดินทางไปฝึกซ้อมนะครับไปเก็บประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษกับสโมสรเอเวอร์ตันซึ่งปีนี้เป็นปีของชลบุรี เอฟ ซี นะครับผมทั้งสี่ท่านที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะคุยกับนักเตะชลบุรี เอฟ ซี ว่าพวกเขารู้สึกกันอย่างไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวพร้อมขนาดไหนกับการเดินทางไปอังกฤษครั้งนี้นะครับวันนี้สี่ท่านที่อยู่กับผมในช่วงแรกนะครับก็เริ่มมาที่คุณสุรพลบุตรทินทุนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ป๊อปนี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเป็นกรรมการบริหารของบริษัทไทยเบฟนะครับและเป็นผู้อำนวยการโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับซึ่งก็แน่นอนเดี๋ยวจะรับหน้าที่แปลให้กับแขกอีกสามท่านนะครับอีกสามท่านเนี่ยก็ต้องขออนุญาตแนะนำหน่อยครับคริสซันลี่นี่เป็นผู้ที่มาประจำเกือบทุกปีนะครับซึ่งเป็นโค้ชเยาวชน สิบสาม ปีเป็นรุ่นเดียวกับที่เราคัดเลือกตัวคราวนี้ด้วยนะครับและตรงกลางเนี่ยมิสเตอร์จอห์นแม็กคีโอนะฮะนี่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาของสโมสรเอเวอร์ตันเรื่องนี้ก็สำคัญนะฮะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับและอีกด้านหนึ่งนะครับด้านริมสุดเนี่ยมิสเตอร์เจมี่รัสเซลนะครับเป็นผู้ฝึกสอนเยาวชนรุ่น
ครับ ครับ ครับ
สิบสองถึงสิบแปด ปีนะครับ Welcome to Thailand
Thank you.
ครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับที่มาทุกๆปีก่อนอื่นต้องถามคุณสุรพลก่อนนะครับว่าความสำเร็จของปีนี้
ครับผม
มากน้อยขนาดไหนแล้วก็พอใจขนาดไหนครับ
เอ่อ ปีนี้เนื่องจาก เอ่อ ช้างเอเวอร์ตัน จูเนียร์คัพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่สี่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นตั้งแต่ปีแรกที่เราทำเนี่ยก็มีทีมเข้ามาสมัครแข่งขันเนี่ยร้อยกว่าทีมนะครับ ปีนี้เนี่ยสองร้อยกว่าทีม ฉะนั้นในจำนวนที่สมัครเนี่ยเราก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ แล้วก็พอใจกับ เอ่อ จำนวนทีมที่เข้ามาสมัครทำการแข่งขันนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือมาตรฐานของ เอ่อ เด็กๆนักฟุตบอลอายุ สิบสาม ปีเนี่ยใน สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าทุกปีเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ความยากในการแข่งขันนะครับ แล้วก็มันอาจจะเป็นกระแสที่ ฟุตบอลบ้านเรา
ครับ
สามสี่ปีเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับฉะนั้น
ครับ
มาตรฐานของฟุตบอลก็ดีขึ้นจำนวนทีมแข่งขันก็มากขึ้นนะครับฉะนั้น องค์ประกอบหลายๆอย่างทำให้เกมสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นแล้วแล้วที่สำคัญคือทั้งสื่อมวลชนเองนะครับทั้งกองเชียร์เองปีนี้ก็เยอะมากกว่าทุกๆปีดังนั้นมันเป็น
ครับ ลุ้นกันมากนะฮะ
องค์ประกอบหลายๆอย่างที่ทำให้เราก็ต้องพอใจในโปรแกรมนี้ครับ
ครับ ครับ ผู้ฝึกสอนจากเอเวอร์ตันทั้งสามคนอ่าสองท่านนู้นอาจจะยังไม่เคยมานะครับ แล้วก็
ทางทางจอห์นมาเมื่อห้าปีที่แล้วก็เคยมา
อาจ ครับคราวนี้อยากจะรู้ว่าเขาเห็นเด็กไทยณวันนี้เนี่ยพัฒนาไปมากกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่คริสก่อนนะครับคริส ให้ต้องรบกวนพี่ป๊อปถามว่าคริสเห็นเด็กไทยแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะไหม
Uh, actually, we done a lot of uh, skill training with Everton for a long time, and uh, you you see that for last many years. What you see the development in the Thai kids in this past four or five years?
Uh, definitely the technical uh, side of their game has developed, um, and Jamie will talk a little bit more about that, about what we've done this morning at the clinic and what he's seen in the games.
Mm-hmm.
But uh, yeah, I've definitely seen some improvement. There's obviously some good work going on,
Mm-hmm.
um, and and the two players that we we chose as the uh, the most valuable and most talented were very technically based players. So um, I think that kind of underwrites some of the work that's being done.
ก็ skill ต่างๆนะครับทักษะแล้วความสามารถต่างๆของของน้องๆเนี่ยมีมาตรฐานดีขึ้นเยอะนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวบางส่วนทางทางเจมี่เนี่ยจะจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้ส่วนที่ดีเนี่ยเขาจะพัฒนายังไงต่างๆแล้วก็ตัวอย่างน้องที่เขาเลือกสองคนเนี่ยวันนี้มีเลือกเด่นๆอยู่สองตัวหลักก็เป็นเป็น
ครับ
เอ็ม วี พี นะครับกับ most talented players ที่จะไปกับเรา
อืม ครับ
ที่อังกฤษด้วยนะครับก็ก็ก็เป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับโดดเด่น
ครับ ชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
He said uh, that M V P and the most talented players is outstanding players. I mean, among all the players.
Mm. Yep.
You say yes.
<laughs>
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ป๊อปบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เจมี่อธิบายเรื่องของรายละเอียดว่าอ่ามันแตกต่างยังไงบ้างในทักษะของเด็กไทย ก็ผมต้องให้เจมี่เลยนะ
Jamie, uh, about this uh, skill training this morning, what do you put for the kids and what, what you can see about the kids?
This morning we had eight stations. We had four technical stations <clears throat> and four game-related stations. Within the technical stations, we look at right and left foot, which is a key area for development.
Mm-hmm.
That's one of the areas where we've, we've all thought that for the, for the future, that's the next area to improve on technically.
อือก็เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยจริงๆมันมีตัว ใช้ Everton Advanced Football Clinic นะครับ
ครับคลินิกด้วยฮะ
แล้วเราก็ทางเขาเองเนี่ยเขาก็จริงๆเขาเรียนรู้อยู่แล้วแหละว่าตัวเด็กๆเนี่ยในในในปีนี้เป็นยังไงเขาก็ set station มาเป็นแปด station
ครับ
สี่ station เนี่ยเป็นเรื่องเทคนิคนะครับ อีกสี่ station เป็นเรื่องของเกมนะครับก็ก็เอ่อเตรียมให้พวก skill นี้ต่างๆให้เด็กฝึก
With the with the technical stations, we want them to, to understand that technique,
อ่าฮะ
but then we have the opposed situations for them to, to think and understand and be creative and understand when to use the, the technique that they've learned.
อ่าฮะ ก็ในในใน station ที่มันเป็นเรื่องของทักษะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามนะครับให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจในเรื่องของเทคนิคแทคติกต่างๆ ที่จะต้องมาใช้จะต้องจริงๆเขาอธิบายว่าจะต้องใช้ขาซ้ายขาขวาจังหวะไหนจะเข้าอะไรยังไงเนี่ยให้เด็กเข้าใจถึงตัวตัวเกมอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
For, for me, the, the, two, the two winners showed this within the game. They wanted to get on the ball, and when they had the ball, they were comfortable in possession, but they were always looking for different ways to get on the ball. And when in possession, always looking to break lines and, and move the ball forward.
ทั้งสองตำแหน่งที่เขาเลือกมาที่มันเป็นทั้ง เอ็ม วี พี ทั้ง Most Talented เนี่ยสองคนเนี่ยตอนที่ทำ training เนี่ยก็เห็นเขาเห็นแววเห็นอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของทักษะต่างๆ ซึ่งเขาอาจจะมีมุมมองหรือว่ามีวิธีแก้ไขเกมต่างๆที่มากกว่าเด็กคนอื่นๆ
ครับ จอห์นแมคคิโอนซึ่งเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาวันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งจำเป็นกับกับนักกีฬาทุกประเภทและนักเตะไทยมักจะเจอปัญหาเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาและร่างกายเขามองนักเตะไทยยังไงแล้วก็เราจะพัฒนาร่วมกันได้ยังไงบ้างครับพี่ป๊อป
So <clears throat> for your area, Thai kids always have a problem. We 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 are quite small compared. I mean, to what what you can recommend? What what you can suggest for Thai kids to do to develop, I mean, ourselves to be competitive in the market?
It's difficult to change your natural frame. However, you can you can put muscle mass on, but it, a lot of it depends on, on the nutrition, and you must pay real attention. One of the reasons I've come over here is, uh, is to discuss nutrition with the coaches.
ก็จริงๆเขาบอกว่าไอ้การที่จะให้คนไทยในร่างกายมันมันโตมากๆเนี่ยมันอาจจะลำบาก แต่ว่าในเรื่องของ nutrition คือเรื่องการกินการอะไรต่างๆมันอาจจะช่วยได้ ฉะนั้นที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาบอกว่าจะมาสอนในเรื่องของ nutrition
อืม
จะกินอะไรยังไงให้ให้เราเราเรามีร่างกายที่อาจจะโตขึ้น แล้วก็มีอาจจะมีเรื่องของกล้ามเนื้อ
ฮะ ครับ
But also,
ในส่วนฮะ
but also in, in the in the sessions, the, the intensity of the sessions needs to needs to be higher. So in the in the training sessions, whether it's a technical drill or a tactical session, it the intensity needs to be, be higher. And I know it's difficult in your weather, but even when, when the teams come to England, we can see the difference in the intensity that the boys play and train. And this is something that they have to really work harder.
ก็เขาก็พยายามจะใส่ไอ้ไอ้ตัวความยากความเข้มข้นต่างๆให้ให้ให้กับเด็กๆได้พยายามเค้นในตัวตัวความสามารถออกมาเพียงแต่ว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนเวลาเราทำในเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ training เนี่ยตอนประมาณสัก
ครับ ครับ
สิบโมงถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้เนื่องจากอากาศต่างๆก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าเขาก็พยายามนะที่จะให้ความรู้แล้วก็แชร์แล้วก็พยายามให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสได้
ครับครับ ครับ ครับคือมาคราวนี้มาครบเลยนะฮะทั้งเรื่องของเทคนิคเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการนะฮะมามาถึงรางวัลในการแข่งขันแน่นอนว่าทุกคนทราบกันดีว่ามีรางวัลได้เป็นเป็นเงิน
ครับ
ห้าหมื่น บาทนะแต่รางวัลที่มันยิ่งใหญ่มากสำหรับความรู้สึกของเด็กๆแล้วก็รอคอยกันมากนั่นก็คือ
ครับครับ ครับ
การได้เดินทางไปอังกฤษนะครับปีนี้ช้างมีมีโปรแกรมจะเดินทางไปช่วงไหนแล้วก็จะมีโปรแกรมอะไรบ้างในการเดินทางไปครั้งนี้ครับ
ครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เราจัดทัวร์นาเมนต์แบบนี้รางวัลเนี่ย สำคัญที่สุดคือประสบการณ์นะครับแล้วก็แน่นอน
ครับ
สี่ถึงห้า อย่างที่เราไม่เคยตกหล่นในการที่จะเตรียมประสบการณ์นี้ให้น้องๆก็คืออย่างแรกเนี่ยพอไปถึงเนี่ยก็ต้องไปเข้าเอ่อ Academy
ครับ
เป็นเป็น Everton Academy นะครับเป็น Everton Way ซึ่งจะสอนเทคนิคต่างๆให้กับน้องๆได้ได้พัฒนาได้ฝึกซ้อมได้เห็นได้เป็นเกิดแรงบันดาลใจนะครับอย่างที่สอง น้องๆเองจะมีโอกาสได้ไปทำการแข่งขันนะครับกับเด็กอายุ สิบสาม ที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับหลายๆหลายๆทีมส่วนมากเราก็จะจัดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งเพื่อให้เห็นว่าอายุ สิบสาม ที่เมืองนอกเนี่ยเขามีพัฒนาการมีทักษะ เกมเป็นยังไงคือเขาไปดูจะได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองเพื่อนำกลับมาพัฒนาต่อไปนะครับ
ครับ
อย่างที่สามเนี่ย เวลาไปเราก็อยากให้เกิดแรงบันดาลใจสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะต้อง ไปดูแมตช์
ครับ
ใหญ่ๆนะครับซึ่งซึ่งปีนี้ก็มีเตรียมไว้หลายแมตช์เหมือนกันที่เป็นแมตช์ บิ๊กแมตช์ของที่อังกฤษเองนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าเมื่อไปถึงเอเวอร์ตันเองได้ดู home game เอเวอร์ตันได้ไปเห็นบรรยากาศในเอเวอร์ตันเองแล้วก็ได้มีโอกาสสัมผัสไม่ว่าจะเป็นโค้ชแล้วก็ตัว first team player นะครับที่เป็นทีมใหญ่ทั้งหมดของเอเวอร์ตันที่จะเข้ามาทักทายและอาจจะมาให้ แรงบันดาลใจอาจจะเป็นทักษะต่างๆให้น้องๆด้วย
ครับ
ฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยก็ก็ได้รวบรวมนะครับพยายามปรับให้ดีขึ้นแล้วก็เราวางแผนว่าจะไปในช่วงประมาณปลายเดือนกันยานะครับประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับถึงต้นตุลา
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะทำกิจกรรมทุกอย่างประมาณสัก เก้าถึงสิบ วันช่วงนี้ครับ
ครับก็ครบเลยนะครับทั้งซ้อมทั้งแข่งแล้วก็ทั้งดู
ครับ ครับ
We talk about program in England อ่าฮะก็ก็คงต้องถามคริสว่าที่เขาเป็นคนดูแลโปรแกรมเนี่ยเขาจะมีอะไรที่จะใส่ไข่ให้กับเด็กๆชลบุรีเด็กๆจากช้างในปีนี้ครับ
ทั้งดู So when we go over to U K to Everton, what do you plan to give to the kids when we over there?
Well, <clears throat> I think we can touch on some of the stuff that we, uh, we've touched on already around the technical side. I think um, it's very difficult to cram in too much in a week or a couple of sessions.
อ่าฮะ
So we'll get some technical stuff, and then we might do some more tactical stuff around um, breaking lines and, and uh, having a better understanding um, of their team play. So if they're gonna play with a, a four, um, two, three, one, which is what they play today, then, um, you know, uh, can they do a little bit better with that, especially playing through midfield areas, which they did better yesterday.
อือฮึ
But once you're up against stronger, physically stronger boys, the temptation is to play a bit longer, which is what they tended to do.
อือฮึ
Uh, but it's trying to hold true to your, uh, team philosophy.
อือฮึ ก็จริงๆที่เขาเตรียมไว้ก็ก็อาจจะเป็นคล้ายๆบทเรียนที่เอามาให้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อเขาก็บอกว่าช่วงเวลามันสั้นอาจจะเป็นอาทิตย์เดียวเนี่ยการที่จะให้อะไรต่างๆกับน้องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ลำบาก
ครับ
แต่เขาก็พยายามให้น้องเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใจนะครับ แล้วก็เหมือนกับเขาจะวิเคราะห์วิเคราะห์เกมแล้วจริงๆเนี่ยเขาคงจะวิเคราะห์ในทุกตำแหน่งอาจจะเอาเทปมาดูต่างๆที่เราเคยปฏิบัติกันทุกปีคือเอาเทปมาดูวิเคราะห์เกมว่าโอเค เราเล่นดีตรงไหนบกพร่องตรงไหนตรงไหนที่สามารถเพิ่มเติมได้ก็คงจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเจมี่เองเนี่ยเขาเขาเขาจะมาดูเรื่องของเอ่อเทคนิคต่างๆ คือจะมีในส่วนที่เป็นแท็กติกด้วยที่เป็นเทคนิคด้วย ฉะนั้นในเกมต่างๆเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยเอ่อดูแลแล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ
ครับเหมือนเราเคยเห็นนะฮะว่าเขาจะมีกล้องอยู่สักสามสี่สิบตัวในสนามแล้วก็จะเห็นนักเตะทุกคนแล้วก็มาวิเคราะห์ให้เรา
ถูกถูกครับ ครับ ครับ
นั่นนั่นเป็นอีกก้าวหนึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาการของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งจะนำมาใช้กับเด็กไทยด้วยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายเลยนะครับก็ต้องถามพี่ป๊อปว่าผ่านมาสี่ปีละนะครับเห็นผลผลิตจากโครงการช้างเอเวอร์ตันมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ในอนาคตในปีหน้าช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์ครับเนี่ยเราจะจะเดินต่อไปยังไงฮะ
ก็ <coughs> จริงๆคำว่าผลผลผลิตเนี่ยนะครับ เราต้องบอกว่าน้องๆที่เข้ามาทำการแข่งขัน หรือน้องๆที่ประสบความสำเร็จชนะเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าการที่เราเราเป็นบริษัทคนไทย เราอยากให้คนไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในกีฬาเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะเป็นก็คือเป็นกลไกส่วนหนึ่งในองค์กร
ครับ
อันนี้แค่นั้นเอง ซึ่งการจัดช้างเอเวอร์ตันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลคลินิก Advanced Clinic ช้างเอเวอร์ตันจูเนียร์คัพอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่แรงบันดาลใจให้ให้เกิดเหมือนกับกระแสเกิดกระตุ้นให้น้องๆเนี่ยเกิดความสนใจแล้วเข้ามาร่วมกิจกรรม วันนี้สิ่งที่บอกว่าเป็นผลพวงของมันเนี่ยมันไม่ใช่ทีมที่ชนะ
ครับ
นะครับในสี่ปีสี่ทีม มันจะเป็นกระบวนการคัดสรรอะไรต่างๆ
อืม
ที่คนทั้งประเทศวันนี้ได้เกิดเกิดเกิดคล้ายๆโมเมนตัมแล้วก็แรงที่อยากจะเข้ามาร่วมการแข่งขันและร่วมแข่งนะครับก็ก็เป็นอะไรที่เราดีใจ
ฮะ ครับ
เพราะว่าเราวัดได้จากไหนก็คือวัดจากตัวตัว มาตรฐาน standard ที่มันดีขึ้นทุกปีทุกปีนะครับก็ก็พอใจครับ
ครับ ครับ สองร้อยทีมก็ทีมละประมาณยี่สิบคนนะ
อันนี้ต้องคุณปูต้องรวมคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ผู้ปกครองนะครับแล้วครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงด้วยฉะนั้นในสองร้อยทีมทีมหนึ่งเนี่ยมีคนดูโอ้หลายร้อยนะครับ
ผู้เกี่ยวข้อง
ใช่ผู้เกี่ยวข้องฉะนั้น
ใช่ไหมฮะโค้ชเอ่ย
วันนั้นเราเหมือนเราเราเราโยนหินไปในน้ำเนี่ยอาจจะเป็น อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่มันมันลงไปในน้ำแต่ว่าถามว่าไอ้แรงกระเพื่อมเนี่ยมันกระจายออกไปฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อนฝูงแฟนเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันจะมากันเต็มแล้วมันจะทำให้
ครับ แฟนยังไม่มีอายุสิบสาม
เกิด แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อแฟนคลับนะฮะ
ครับ
<laughs> ก็ปีแรกจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
ครับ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 
นะครับ ก็ติดตามดูให้ดีนะครับก็จะมีระบบการคัดเลือกแล้วก็จะมีรางวัลต่างๆอย่างที่เราเห็นเนี่ยคือตอนนี้เป็นรายการหลักของเป็นรายการ
ครับ ใช่ ครับ
major ของรุ่นสิบสามปีในเมืองไทยไปละ
ครับครับครับ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณสุรพลนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ thank you very much นะฮะก็ทั้งสามท่านก็ เดี๋ยวก็จะกลับไปอังกฤษเพื่อรอรับพวกเราอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็คุณสุรพลก็จะนำทัพนักเตะชลบุรีไปเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับนักเตะชลบุรีเพิ่งคว้าแชมป์หมาดๆเลยนะครับบรรยากาศกินเหงื่อยังอยู่เลยแล้วก็มาฉลองกันที่นี่เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันในช่วงหน้าครับ
ครับ ครับ ครับ